มหัศจรรย์ไพ่รัตนะ ราศีต่อไปราศีเมถุน ไพ่ใบแรกผ้าอาบน้ำฝนใบที่สองถอนคำสัญญาสาบานใบ ที่สาม น้ำมนต์โอ้โห คุณผู้ชมเอ้ยผมเพิ่งพูดว่าท่านเจ้ามาที่วัดสามปื้มนะตรงสำเพ็งนะตรงหน้าเจ้ากรมเป๋อหลังเจ้ากรมเป๋อเนี่ยนะคุณผู้ชมนะเอาไพ่ใบแรกก่อนผ้าอาบน้ำฝนครับปัจจุบันเนี้ยคุณผู้ชมแต่ผมก็พูดเยอะนะคุณแม่ท่านหนึ่งนะครับคุณแม่ประไพศรีเนี่ยท่านเป็นเจ้าของร้านสังฆภัณฑ์นะฮะ อยู่แถวสุวินทวงศ์คุณผู้ชม คุณแม่ประไพศรีเนี่ยแกก็บอกผมว่าแหมจานอย่าไปพูดเรื่องภาพน้ำฝนดิแม่สั่งมาตั้งหลายร้อยผืนเดี๋ยวมันจะขายไม่ออก คุณผู้ชมก็ไปช่วยคุณแม่ประไพศรีหน่อยนะครับว่าท่านซื้อภาพน้ำฝนมาแล้วครั้งนี้ครับเป็นการเสริมโชคเสริมลาภเสริมดวงเสริมมงคลแต่ปัจจุบันนี้เขาก็ไม่ค่อยใช้แล้วนะการถวายผ้าน้ำฝนเนี่ยผมบอกทุกครั้งเลยเปลี่ยนเป็นผ้าเช็ดตัวใครมีสตุ้งสตังซื้อผ้าเช็ดตัวครั้งนี้ถวายพระสักนิดหนึ่งครับคุณผู้ชมครับหรือว่าซื้อผ้าน้ำฝนก็ได้นะฮะแต่ถ้าใครไม่มีอีกคุณผู้ชมแวะร้าน20 บาทเลยนะคุณผู้ชมซื้อผ้าเนี่ยผ้าเช็ดหน้าเนี่ยนึกออกไหมฮะท่านจะได้เอาไปเช็ดบาตรเช็ดพื้นเช็ดจานเช็ดชามอะไรก็แล้วแต่ถวายพระสักนิดหนึ่งแล้วตั้งสัจจะอธิษฐานตั้งจิตให้ดีว่าการถวายผ้าครั้งนี้ขอให้ชำระล้างสิ่งไม่ดีทั้งหลายให้ออกจากข้าพเจ้าไป คุณผู้ชมไปทำตามนี้นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยบางคนเขียนขอบคุณบางคนบอกว่าอาจารย์อีชั้นเนี่ยนะเป็นแม่ครัวอีชั้นเปิดร้านอาหารอีชั้นเนี่ยนะเป็นคนจัดสวนทำตามอาจารย์บอกชีวิตมันดีขึ้นจริงๆแล้วคุณผู้ชมไปทำ คุณผู้ชมทำ แต่ถ้าทำไม่ได้คุณผู้ชมฟังผมให้ดีสวดมนต์เจริญภาวนาทำทานบ้างเพื่อละจากความตนีและนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจสักนิดหนึ่งครับและแผ่บุญแผ่กุศลตรงนี้ไปแล้วเดี๋ยวสิ่งดีๆต่างๆทั้ง108ประการก็จะมาหาคุณผู้ชมไพ่ใบที่สอง ถอนคำสัญญาสาบาน คุณผู้ชมไพ่ใบเนี้ยชาวราศีเมถุนเป็นหนึ่งในสามราศีที่ชอบบนบานศาลกล่าวที่สุดเห็นต้นไม้ใหญ่ไม่ได้ เห็นศาลร้างไม่ได้เห็นศาลไม้ไม่ได้เห็นต้นไทรไม่ได้เห็นปุ๊บจิตมโนวิญญาณมันส่งกระแสจิตไปทันทีแหมถ้าอีฉันได้นี่นะถ้าหนูได้นั่นนะหนูได้นู่นนะเดี๋ยวหนูจะมาแก้เลยหนูขอบนบานศาลกล่าวซะหน่อย ครั้งนี้ครับคุณผู้ชมครับพอไพ่ใบเนี้ยถอนคำสัญญาสาบานมันเหมือนวาระของวาระหนึ่งนะครับคุณผู้ชมไปถอนคำสัญญาสาบานซะหน่อยหนึ่งผมมีที่ที่หนึ่งอยากจะแนะนำคุณผู้ชม ท่านเจ้ามา วัดสามปื้ม ตรงสำเพ็ง คุณผู้ชมไปให้ได้ไปหารูปปั้นท่านเจ้ามาให้เจอ คุณผู้ชมฟังให้ดีนะ ที่อื่นเนี่ยวัดที่อื่นเขาจะมีพิธีถอนคำสัญญาสาบานสัญญาขอขมากรรมนู่นนี่นั่นแต่ผมเรียนให้คุณผู้ชมและชาวราศีเมถุนฟังเลยว่าถ้าเด็ดที่สุดบนพื้นปัตตภีไทยในการถอนคำสัญญาสาบานหรือขอขมากรรมคุณผู้ชมไปทำต่อหน้าท่านเจ้ามาที่วัดสามปื้ม ชาวราศีเมถุนบางทีนั่งคิดอยู่เสมอครับอาจารย์หนูติดขัดตรงไหนหนูมีกรรมตรงไหนทำไมมันหากินไม่ขึ้น ไพ่ใบนี้เหมือนพระอาทิตย์ยามอัสดงที่ทอแสงอุ่นๆมาสู่คุณผู้ชมเลยนะ มันเหมือนหนทางสว่างที่เราทำให้เรามองเห็นว่าเฮ้ยแม่งชาวราศีเมถุนเนี่ยติดขัดตรงไหนนี่ไงครับ ถอนคำสัญญาสาบานคุณผู้ชมไปถอนคำสัญญาสาบานต่อหน้าท่านเจ้ามาให้ได้ไปทำให้ได้แล้วคุณผู้ชมจะหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยไพ่ใบสุดท้ายน้ำมนต์ เมื่อกี้ผมบอกคุณผู้ชมว่าให้ไปขอน้ำมนต์นะฮะไม่ว่าจะเป็นศาลหลักเมืองหรือวัดวาอารามต่างๆคุณผู้ชมเอามาประพรมบ้านเรือนสักนิดหนึ่งรอบแรกคุณผู้ชมอธิษฐานว่าสิ่งใดไม่ดีขอให้น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนี้ยจงทำลายล้างสิ่งอัปมงคลในบ้านของข้าพเจ้าร้านค้าของข้าพเจ้าให้ออกไปให้หมด ครั้งที่สองคุณผู้ชมฟังคุณผู้ชมพรมอีกรอบขอให้บ้านหลังนี้อาคารสถานที่นี้กิจการนี้บริษัทนี้จงนำมาแต่ความร่ำรวยและความมั่นคงสถาพรจงบังเกิดขึ้นกับข้าพเจ้า คุณผู้ชมจงทำง่ายๆ จงทำด้วยหัวใจอย่าทำส่งๆนะครับแล้วเวลาคุณผู้ชมทำเสร็จคุณผู้ชมอุทิศบุญหน่อยวันนี้หนูไปทำบุญที่นี่มานะวันนี้หนูสวดมนต์นะวันนี้หนูทำนู่นทำนี่มานะเอาบุญให้เจ้าที่เจ้าทางเราเทวดาที่ปกปักรักษาบ้านเรานะครับแต่ถ้าจะเสริมดวงเสริมมงคลคุณผู้ชมไปเปิดฟังเสียงอ่านพระไตรปิฎกในช่องของผมเลยนะเปิดไว้ให้เทวดาฟังน้องๆหลายคนนะฮะที่เขาเป็นชาวยูทูบเบอร์เขามาทำตามคลิปผมนะเขาบอกอาจารย์หนูขอเทคนิคนี้ไปทำ YouTube หน่อยนะขอเทคนิคนี้ไปทำอันนู้นหน่อยนะขอเทคนิคนี้ไปทำคลิปหน่อยนะเขาทำแบบนี้ทั้งหมดเลยคุณผู้ชมแล้วคนก็ดูเขาเยอะแล้วครั้งนี้ครับไพ่รัตนะบอกคุณผู้ชมแล้วทำอะไรก็แล้วแต่จงทำด้วยหัวใจนะครับและทำแบบง่ายๆไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรให้มากมายแต่ด้วยหัวใจของเราครับด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ปัญหาและอุปสรรคตรงนี้จะผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนก่อนจากกันวันนี้ครับชาวราศีเมถุนที่เป็นที่รักทุกท่านผมอยากให้ชาวราศีเมถุนช่วยพิมพ์คำว่าราศีเมถุนให้ผมสักครั้งหนึ่งครับในขณะที่ผมสวดมนต์เจริญภาวนาและทำทานเพื่อละจากความตนีนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจ ผมขออุทิศบุญตรงนี้ให้เทวดาประจำตัวของชาวราศีเมถุนทุกท่านครับ คุณผู้ชมผมจะเล่าอะไรให้คุณผู้ชมฟังครั้งหนึ่งนะฮะสมัยก่อนเนี่ยตอนผมเนี่ยแหมสมัยก่อนเนี่ย <laughs> ถ้าใครเป็นแฟนไพ่รัตนะเนี่ยพอได้ยินคำว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาจะตื่นเต้นนะเขาจะนึกว่าหมายอีหมอดูเนี่ยอีอาจารย์ไพ่รัตนะเนี่ยนะเรื่องในอดีตชาติมันเยอะจริงๆนะมันชอบเล่าสมัยก่อนครับคุณผู้ชมครับเวลาผมเคยประสบอุบัติเหตุครั้งหนึ่งตอนนั้นไปเล่นสงกรานต์แล้วมันลื่นแขนมันก็หมุนแล้วแม่ผมเนี่ยเขาก็เป็นคนโบราณนะยายผมเนี่ยผมก็นึกในใจทำไมไม่พาเราไปหาหมอวะพาผมไปวัดสร้อยทอง คุณผู้ชมพาผมไปวัดสร้อยทองสมัยก่อนเนี่ยวัดสร้อยทองเขาจะมีหลวงตาเขาจะรักษาเรื่องนวดการต่อกระดูกผมก็นั่งคิดบ้านเราก็ ไม่ได้ลำบากนะเราก็โอเคนะใช่ไหมทำไมไม่พาเราไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยก็ไปหาหมอ นึกออกไหมฮะไปหาหมอพระเนี่ยหมอพระแกก็นวดให้เนาะก็รักษาหายแล้วทีนี้ แม่ผมเนี่ยเขาก็ไปซื้อน้ำมันสมัยก่อนเนี่ยที่เยาวราชจะมีน้ำมันอยู่ยี่ห้อหนึ่งชื่อว่าน้ำมันหมอหัวโต พอผมโตมานะครับคุณผู้ชมครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมเชื่อไหมผมก็มานั่งคิดเอ๊ะ สมัยตอนเด็กๆนะมันเคยใช้น้ำมันอยู่ตัวนะกลิ่นมันจะไพๆหน่อยมันหอมนะมันแบบมันธรรมชาติเดี๋ยวนี้เขาไม่ทำอ่ะไอ้ยาหมอหัวโตไอ้น้ำมันนวดหมอหัวโตเนี่ยถ้าใครอายุ 40-50 ปีอ่ะผมว่าคงเคยได้ยิน น้ำมันนวดตาหมอหัวโตนะคะนึกออกไหมฮะคุณผู้ชมแล้ววันหนึ่งครับเผอิญ คุณแม่ท่านหนึ่งท่านทำน้ำมันเนี้ยตั้งแต่ตระกูลท่านเนี่ย นะฮะแล้วก็ได้ฟังไพ่รัตนะท่านก็อยากจะมาสนับสนุนช่องของผม นะครับแล้วท่านก็บอกว่าท่านนี่แหละเป็นเจ้าของไอ้น้ำมันนวดเนี่ยยี่ห้อเนี้ยโอ้โหคุณผู้ชมเชื่อไหมวันนี้เราเจอน้ำมันนวดตัวนี้น้ำมันนวดหมอหัวโตหรือซื้อไปเป็นของขวัญนนะครับส่งให้คุณพ่อคุณแม่นะครับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายได้ใช้แต่ส่งไปให้ท่านนะครับทางเราส่งไปเลยแล้วไม่ใช่ว่าส่งไปปุ๊บแล้วก็ไปเก็บเงินกับท่าน <laughs> ไม่ได้นะครับเดี๋ยวท่านจะงงแหมลูกอีชั้นนะสั่งน้ำมันนวดหมอหัวโตก็อีไพ่รัตนะอำนาจอีหมอดูเนี่ยแหมมันให้อีฉันจ่ายตังค์ด้วยไม่เอานะคุณผู้ชมนะแบบนั้นไม่เอานะครับออกให้แกก่อนนะครับแล้วอาการปวดเมื่อยต่างๆนะครับคุณผู้ชมครับเส้นตึงเส้นยึดก็จะได้หายเป็นปลิดทิ้งแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับน้ำมันนวดน้ำมันไพลหมอหัวโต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